ในช่วงสายๆของวันหนึ่ง รถยนต์แบรนด์หรูก็ได้ขับมาจอดหน้าร้านแผงลอย ของพ่อค้าชรา ผู้ขายไข่ปิ้ง ก่อนที่คุณนายคนหนึ่ง จะลดกระจกลง แล้วเอ่ยถามออกไปว่า ไข่ปิ้งไข่ยังไงคะ พ่อค้าชราก็ตอบไปว่า ฟองละห้าบาทครับคุณนาย คุณนายรีบถามทันที ถ้าฉันซื้อหกฟอง ยี่สิบห้าบาทได้ไหมล่ะ พ่อค้าชราจึงตอบว่า แล้วแต่คุณนายเถอะ อยากซื้อเท่าไหร่อยากจ่ายเท่าไหร่ก็ตามสะดวกเลย วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของผมก็ได้ เพราะตั้งแต่เช้ามานี้ ผมก็ยังขายไข่ไม่ได้เลยสักฟอง เมื่อได้ยินเช่นนั้น คุณนายจึงซื้อไข่ไปหกฟอง โดยจ่ายเงินเพียงยี่สิบห้าบาทเท่านั้น และหลังจากปิดกระจกรถลงแล้ว ก็หันไปพูดกับเพื่อนๆ ที่เป็นคุณนายคุณหญิง ที่มาด้วยกัน พลางแบ่งไข่ต้มกันกินอย่างสนุกสนาน แล้วก็คุยโม้อย่างภาคภูมิใจ ฉันนั้นสามารถซื้อไข่ได้ ในราคาที่ถูกกว่า ที่พ่อค้าขายทั้งห้าบาทแน่ หลังจากนั้น เมื่อถึงยามเที่ยง คุณนายและผองเพื่อน ก็ได้ไปยังภัตตาคารแห่งหนึ่ง และได้สั่งอาหารมากมายจนเต็มโต๊ะ เรียกได้ว่า ทานกันอย่างเพลิดเพลิน แต่ทานยังไงก็ทานไม่หมด อาหารเยอะเหลือเกิน กินกันเหลือทุกจาน หลังจากรับประทานเสร็จแล้ว ก็เรียกพนักงานมาเช็คบิล พนักงานก็แจ้งว่า ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับลูกค้า คุณนายที่ซื้อไข่ปิ้งได้ฟัง ก็ขออนุญาตเพื่อนๆ ขอเป็นเจ้ามือในมื้อนี้ ก่อนที่จะยื่นเงินให้กับพนักงาน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็บอกกับพนักงานไปว่า ไม่ต้องทอนนะคะ นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต เงินแค่นี้มันธรรมดามากสำหรับเจ้าของภัตตาคาร แต่สำหรับพ่อค้าที่ยืนขายไข่ปิ้ง ถ้าเขารู้ มันก็อาจจะทำให้เขาเจ็บปวดมากก็ได้ แต่แปลกใจจริงๆ ที่บางคนนั้น เวลาซื้อของจากพ่อค้าแม่ขาย ที่ตลาดสด รถเข็น แผงลอยริมฟุตบาท หรือชาวบ้านที่ทำมาหาเช้ากินค่ำ จึงมักจะต่อรองราคาเสมอ แถมรู้สึกพึงพอใจทุกครั้ง หากรู้ว่า ตนได้ซื้อในราคาที่ถูกกว่าที่พ่อค้าตั้งขายไว้ แต่คนเหล่านั้น เวลาไปเดินห้างสรรพสินค้า หรือว่าทานอาหารในร้านอาหารดีๆ หรือว่าชอบช้อปปิ้งสินค้าราคาแพงๆ กลับไม่เคยคิดที่จะต่อราคาเลยแม้แต่บาทเดียว แถมยังรู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกว่าตัวเองดูดี หากได้จ่ายเงินมากกว่าราคาที่เขาขาย ผ่านการให้ทิปพนักงาน หรือบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องทอน ทั้งๆที่หากคิดดูให้ดีแล้ว จะพบว่า ที่เจ้าของกิจการเหล่านั้น ตั้งราคาสินค้า ก็บวกกำไรแล้วก็ผลตอบแทน อย่างคุ้มค่าไปแล้ว แถมพวกเขาก็มีต้นทุนชีวิตที่สูงกว่า มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า พ่อค้าแม่ขาย ที่หาเช้ากินค่ำ และขายสินค้าราคาถูก ราคามหาชนอีกด้วย และจากทั้งหมดที่พูดมา คุณคิดว่าแปลกไหมล่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ลองทำแบบนี้ดูไหม เวลาที่เราไปซื้อของในตลาด ตามร้านค้าริมฟุตบาท หรือว่าพ่อค้าแม่ค้ารถเข็น หรือว่าชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำทั่วไป ให้เต็มใจซื้อ โดยไม่ต้องต่อราคาเขาดูบ้าง หรือดีกว่านั้น เราลองยินดีที่จะจ่ายเงิน มากกว่าราคาสินค้าที่เขาขายดู ด้วยใจที่เป็นกุศล ใจของผู้ให้ ใจของผู้พร้อมที่จะแบ่งปัน วิธีนั้นมันเป็นการทำบุญที่มีคุณค่ามากนะครับ เพราะมันเป็นการให้แบบที่ผู้รับไม่ได้รู้สึกเสียศักดิ์ศรี ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ และการให้นั้น คนให้มักจะมีความสุขกว่าคนรับเสมอนั่นเอง